เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีภารกิจไปกู้ระเบิดเดี๋ยวพี่จะชวนไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปแคมปิ้งกันกลางป่านะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะซื้อของซื้อเสบียงเพื่อไปเตรียมทำอาหารข้างบนนะคะ วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลานะคะ อยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตรงนั้นก็จะไม่มีสัญญาณ ไม่มีไฟ ไม่มีน้ำ ไม่มีผู้คนนะคะ ระยะทางก็โดยรอบก็จะเป็นป่านะคะ อยู่ห่างไกลจากผู้คนประมาณสิบกว่ากิโลค่ะ
เขาเรียกว่าตลับครีมตลับแป้ง body ของมันจะเป็นพลาสติก อันนี้จับได้ดูได้ห้ามเขย่าถอดชนวนออกแล้วยังใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้มันจะมีอยู่เยอะในพื้นที่เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะอย่างที่บอกว่ามันเป็นแคมป์อพยพของเขมรนะเนาะเวลาเขมรเขาหนีเข้ามาเขาก็จะวางอย่างเงี้ยเป็นแนวนี้อันนี้มีโอกาสเห็นยิ่งเวลาฝนตกใหม่ๆมันก็จะโผล่ขึ้นมา ตัวนี้มันจะอายุการใช้งานมันนานมากเพราะว่ามันเป็นพลาสติก น้ำเข้าอะไรมันก็ไม่กรอบ มันจะมี Type เจ็ดสิบสองตัวนี้ที่ค่อนข้างอันตรายยังเจอได้เยอะในพื้นที่ แล้วก็จะมี Type แปดสิบสี่ Type แปดสิบสี่จะเป็นตัว ดักรถจี๊ปดักรถถัง ตัวนั้นจะใหญ่กว่านี้ประมาณสี่เท่า ด้านนี้ ตัดเดี๋ยวให้น้องๆขึ้นได้นะครับณจุดนี้ที่เราจะเจอเป็นประจำนะครับก็จะมีสัตว์จำพวกนี้ครับ อันนี้นกโกโลโกโส
บิ๊กครับบิ๊ก
สิ่งที่เราต้องทำโป่งก็เหมือนกับว่าเป็นแหล่งที่เราจะเพิ่มแร่ธาตุอาหารให้สัตว์ วิธีการจัดทำโป่งคือเราต้องดูร่องรอยทางที่สัตว์เขาลงมาหากินเป็นประจำอันนี้คือทางที่เขาเดินลงมาประจำจะเห็นว่าเป็นร่องขึ้นไปเลย แล้วก็ทางนี้นะครับเมื่อเราได้บริเวณที่เราทำเป็นโป่งนะครับ เราก็จะตีเป็นรูปครึ่งวงกลมหรือสี่เหลี่ยมหรือวงกลมก็ได้แล้วแต่พื้นที่อำนวยจากนั้นก็ซ้อนหน้าดินลงมาประมาณหนึ่งฟุตนะครับเปิดหน้าดินออก แล้วก็ทำการพรวนดินครั้งแรกก่อนนะครับเมื่อพรวนดินเสร็จเราก็เก็บพวกซากวัชพืชที่ไม่สำคัญที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับจากนั้นก็ ผสมเกลือแกงเกลือป่นเกลือเม็ดได้ทั้งหมดนะครับ ปลาป่นเปลือกหอยป่นนะครับผสมกับดินคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก้อนสีแดงๆส้มๆที่น้องเห็นนะครับคือก้อนแคลเซียมนะครับ บางที่ใช้วิธีการทุบให้ละเอียดโรยแล้วก็ผสมกันแต่อันนั้นเวลาพอน้ำมาเขาจะละลายหายไปได้เร็ว นะครับของเราใช้วิธีปักเป็นก้อน
เปิดเช้าเปิดเช้า
นะครับ
ว้าวว้าว ตามด้วยพีเอ็ม
ไปพร้อมกันประมาณแปดคน ได้นะครับ ที่ที่นี่เราทำอย่างเงี้ยไว้สี่หลัง สี่หลังก็อยู่รอบอยู่รอบเลย
คนดังเลย
ชนนะครับ
เด็กๆลองคิดดูนะว่าทำไมพวกพี่ถึงตั้งชื่อว่าบ้านแมว
ชม แมวมอง
ก็ต้นมะค่าในเขตเราเนี่ยใหญ่ที่สุดที่ที่ไปดูมาแล้ว เอาไปกิ่งได้เมื่อกี้ขึ้นยากแล้วอันนี้ขึ้นยากกว่าเดิม
ไปมาเถอะ
เอ็มไปเอ็ม
ค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นขึ้นเวลาขึ้นก็ขึ้นท่านี้เวลาลงก็ลงท่าเดิมไม่ต้องพิสดารลงแล้วลง
เอ็มเอาหัวลงก่อน
ข้างบนแข็งแรงครับแข็งแรงขึ้นได้
ร้อนค่ะร้อน
ต้องขึ้นตั้งนานเลย มันอยู่ข้างหลัง
บ้านแมวมอง หอคอยที่สามสามชั้น
ไม่ผ่านไม่ที่สูงสุด
เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีภารกิจไปกู้ระเบิดเดี๋ยวพี่จะชวนไป
มันตรงนี้มันแนมบ่เห็นคน
อ่าอ่าอ่า
มันก็เห็นแขนเห็นดี
เห็นทุกคน โอ้
ก็จะเป็นจุดที่ปะทะกับเขมรบ่อยมาก เขาเป็นมันจะมีลำห้วยตัดอยู่ เป็นจุดที่มีทั้งกับระเบิดมีทั้งการปะทะค่อนข้างบ่อยจุดนี้เขมรเวลาเขาขึ้นมาเขาจะเดินขึ้นมาตามเส้นนี้เราจึงต้องมาดักประจันหน้าตรงนี้เวลาเขาตัดไม้เสร็จเขาก็จะพยายามเอาไม้ลงทางนี้
เอ็มวี
เพราะว่ามันจะไปต่อกับเส้นทางในป่าที่ตัดขึ้นไปทางชายแดน นั่งเล่นแถวนี้กันก็ได้ครับเมื่อกี้
ตอนนี้เรากำลังเตรียมของจะแคมปิ้งยามกลางคืนกัน
ปวดอ่ะโอ้เตรียมบอกไปดีว่ะ
ของจำเป็น แม่ครัวเนี่ยไม่ได้เอาของมา คนรอครับ คนรอกำลังหั่นเนื้อครับ เนื้อย่าง มาน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อืมคำพูดคนหล่อครับ ปาร์ตี้เย็นนี้ครับ ครับไปอยู่กับพ่อแม่แล้วครับ